สวัสดีค่ะ ช่องแมลงปอ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตการตัดตอนใบข้าวให้ดูนะคะ ว่าที่ตัดเสร็จแล้วผ่านไป 14 วันค่ะ ต้นข้าวจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่ เขาก็จะลำต้นเขาก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ ต้นข้าวจะแตกกอออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ ต่อไปข้าวก็จะตั้งท้องและออกรวงข้าวต่อไปค่ะ ไปดูกันค่ะ อุ้ย อะไรติดขา <laughs> ย่า ไปดูกันค่ะ 24 วันแล้วนะ ตอนนี้ 24 วัน ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 24 แล้วนะคะ ห่างจากวันนั้นมา 10 วันนะคะ ต้นข้าวก็จะแตกกอ สวยงามดีนะคะ เห็นไหมคะ ลำต้นแข็งแรงแล้วก็แตกกอได้สวยงาม อันนี้ตอนนี้เป็นหน้าฝนนะคะ น้ำอาจจะเยอะนิดนึง